หลังจากที่โชว์ตัวในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม นะครับ และก็สร้างกระแสให้พูดถึงในวงกว้าง ก็ดูเหมือนว่าทาง Suzuki เองก็พยายามอย่างหนักในการพัฒนาขุมกำลังใหม่ ที่จะใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง Hydrogen ที่ทางผู้พัฒนามองว่าเป็นอีกทางเลือกให้กับผู้บริโภค โดยตัวรถ Burgman ต้นแบบทั้งสองรุ่นนะครับ ใช้ Hydrogen อัด และก็มีความจุถังเชื้อเพลิง สิบ ลิตร แรงดันใช้งาน เจ็ดสิบ เอ็ม พี เอ นะครับ ซึ่งถังเชื้อเพลิงตั้งอยู่ระหว่างขาของผู้ขับขี่ ตรงกลางของรถ และเพื่อรักษาพื้นที่สำหรับเชื้อเพลิง ฐานล้อจึงยาวกว่าฐานล้อของ Burgman เอ บี เอส ที่ติดตั้งเครื่องยนต์สันดาปภายในหรือแบบ ไอ ซี อี ที่ใช้น้ำมันเบนซิน ซึ่งเป็นพื้นฐานของรถรุ่นนี้อยู่มากเลยทีเดียว แล้วก็ล่าสุดนะครับ ได้มีการเปิดเผยภาพวาดสิทธิบัตรของเครื่องยนต์ Hydrogen ที่นำเสนอรูปแบบถังเชื้อเพลิงที่สร้างสรรค์เพื่อให้ฐานล้อเท่ากับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน ไอ ซี อี ของ Burgman ถังเชื้อเพลิงด้านหน้าจึงวางในแนวทะแยงจากคอท่อแฮนด์บังคับเลี้ยวนะครับ ไปทางแกนหมุนสวิงอาร์มเพื่อเพิ่มความจุ จึงได้เพิ่มถังเชื้อเพลิงอีกถังหนึ่งไว้ที่รางเบาะนั่ง ข้อดีของการใช้ Hydrogen เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์สันดาปภายในเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์สันดาปภายใน Hydrogen คืออะไร ก็คือ Hydrogen นะครับจะมีพลังงานเพียงประมาณ หนึ่งต่อสี่ ต่อปริมาตรของน้ำมันเบนซิน ดังนั้นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเครื่องยนต์สันดาปภายใน Hydrogen คือไม่สามารถใช้งานได้จริง เว้นแต่ความจุถังเชื้อเพลิงจะมากกว่าเครื่องยนต์สันดาปภายในเบนซินทั่วไป เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากครับ ที่เครื่องยนต์ Hydrogen ที่ปรับปรุงแล้วของ Burgman นั้น มีถังเชื้อเพลิง สอง ถัง แต่ขนาดตัวรถนั้นเท่ากับ Burgman เวอร์ชันเครื่องยนต์สันดาปปกติเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้นะครับแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีพลังงานทางเลือกอย่างไฟฟ้าออกมาให้ใช้งานอย่างหลากหลาย แต่ว่าก็ยังคงมีกลุ่มผู้บริโภคอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังคงชื่นชอบ feeling แบบเครื่องยนต์สันดาปอยู่ ซึ่งการมาของเครื่องยนต์ Hydrogen ใน Burgman คันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆของทั้งค่ายหรือว่าแฟนๆรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ชื่นชอบ feeling แบบเครื่องยนต์สันดาปภายใน แต่ว่ายังคงจะมีความประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวด้วยนั่นเอง